สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่า ในการดำเนินการกับบุคคลที่ขัดคำสั่งหัวหน้าพรรค แล้วก็เลขาธิการพรรคจากกรณีที่ไม่ยกมือ ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหน้านี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั่นก็คือมีนายอันวาสาและสสปัตตานี ซึ่งล่าสุดนั้นมีข่าวกันออกมาว่า พรรคประชาธิปัตย์นั้นมีมติจะไม่ส่งนายอันวาสาและเนี่ยนะครับ ลง ในนามของพรรคในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แล้วก็พบว่าเวลานี้เนี่ยมีการ ที่ คนระดับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีการเคลื่อนไหวพยายามที่จะหาผู้สมัครในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเริ่มมีการกำหนดรายชื่อผู้สมัครกันบ้างแล้วและก็พบว่าในที่ประชุม ของบรรดาพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดสงขลาเนี่ย ก็พบว่า ในเขตหนึ่งจังหวัดปัตตานีที่เป็นพื้นที่ของนายอันวาสาและนั้นเนี่ยไม่มีชื่อของนายอันวาเป็นที่แน่นอนแล้ว เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้นายอันวาสาและนั้นก็บอกว่าจริงๆกระแสข่าวนี้เนี่ย มีมานานแล้ว ส่วนตัวก็ยังไม่ได้รับแจ้งจากพรรคว่าจะเป็นอย่างไร ก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่เรื่องทำนองนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ตนจะลงสมัครสสเป็นสมัยที่สองได้มีการทำโพลแจ้งว่า ส่งตนลงสมัครก็แพ้แต่สุดท้ายพรรคหาคนลงแทนไม่ได้ก็ส่งตนตนก็ชนะได้เป็นสสมาถึงปัจจุบันรวมแล้วเนี่ยสี่สมัยเพราะตนมั่นใจว่าทำหน้าที่ยืนเคียงข้างประชาชนวันนี้ก็มาประชุมร่วมกับหน่วยราชการเพราะเดินหน้าประสานงานเรื่องของงบประมาณในโครงการแก้ไขสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีช่วงตำบลตะลุโบะที่พี่น้องชาวปัตตานีรอมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สามารถพูดได้เต็มปากเพราะเดินหน้าทำงานแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านมาโดยตลอดได้อภิปรายในสภาจนได้งบมาพัฒนาแล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว คุณอันวาเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าที่ผ่านมาตนไม่ได้ทำอะไรผิดต่อพรรคต้นสังกัดตนทำงานให้ประชาชนในพื้นที่เขตเลือกตั้งของตนหากคิดว่าสิ่งที่ตนยืนเคียงข้างประชาชนเป็นสิ่งผิดตนไม่เปลี่ยนวิธีเพราะพี่น้องประชาชนเลือกตนมารับใช้เขาผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับบอกว่าหากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ส่งลงสมัครสสจริงจะทำอย่างไรคุณอันวาบอกว่าหากพรรคไม่คิดถึงประชาชนก็มีสองทางเลือกก็คือหนึ่งหยุดการเมืองแล้วไปทำอย่างอื่นสองเนี่ยนะครับก็คือว่าย้ายพรรค ย้ายพรรคครับก็ไปอยู่พรรคอื่น นะที่ ประชาชนในพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะเลือกนะครับ นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่ามีพรรคอื่นมาทาบทามแล้วหรือไม่คุณอันวาก็บอกว่ามีหลายพรรคทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กแต่ตนไม่ไปถ้าจะย้ายไปพรรคอื่นอยู่ที่ประชาชนในเขตเลือกตั้งจะชี้นำและสามารถสารงานที่ค้างเอาไว้ได้มากน้อยขนาดไหน นะครับ ผู้สื่อข่าวนั้นได้มีการสอบถามไปยังพรรคประชาธิปัตย์ถึงเรื่องนี้นะฮะ ว่าอย่างไร นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะ ก็บอกว่าที่ประชุมพรรคนั้นยังไม่ได้มีการคาดโทษเรื่องนี้แต่อย่างใดแต่นี่มีข่าวเล็ดลอดเล็ดลอดกันออกมาก่อนแล้วว่าจะไม่ให้ลงสมัครสสในนามพรรคประชาธิปัตย์เอาละครับดูครับก่อนหน้านี้เห็นความ เคลื่อนไหวในพรรคเพื่อไทยความเคลื่อนไหวในพรรคประชาธิปัตย์คราวนี้ถึงคิวของ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะจะจัดการปัญหานี้อย่างไรครับ